มานะคะ บอกเล่า เก้าสิบ ให้กับเพื่อนๆได้รู้จักนะคะ ว่าช่วงนี้การทำอะไรบ้างเนาะอ่ะช่วงนี้การก็ ทำธุรกิจหลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ yacht charter นะคะ property ให้เช่าเนาะ yacht charter property ให้เช่าเนี่ยก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ถ้าใครไปเที่ยวภูเก็ตก็อย่าลืมนะคะ แวะมาทักทายกันได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Monkey Diva นะคะ Monkey Diva เนี่ยจะเป็นตัวของ คาบาเร่เนาะที่เป็นคาบาเร่โชว์ดินเนอร์โชว์นะคะ ก็ยังทำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รอประเทศไทยนะคะ เปิดแล้วก็เราก็จะได้กลับไปทำงานกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจอาหารเสริมนะคะ ก็ยังทำอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งหายไปไหนนะคะ อ่านี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะทำงานเยอะนะทำงานเยอะแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าดูแลร่างกายเรานิดนึงเนาะตัวนี้ก็จะช่วย ไปนะคะเสริมสร้างนะคะภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงเนาะแล้วก็ช่วย ช่วยให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งด้วยนะคะ จากข้างในนะคะ ตัวนี้จะมี superfood อยู่เนาะคนที่รู้จัก Reserve แล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตลอดนะคะแล้วก็ถ้ามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ เกี่ยวกับ Reserve นะ การก็จะเอามาบอกเพื่อนๆนะคะ แต่วันนี้การขอดื่ม Reserve ก่อนหนึ่งซองนะคะ ก่อนนอนก็ดื่มได้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ดื่มได้นะอ่ะเรามาดื่ม Reserve กันค่ะ ก็ดูดให้หมดซองแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าตัว superfood เนาะ ที่ช่วยให้ คืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวนะคะ แล้วก็ ไปช่วยเสริมให้ ภูมิคุ้มกันแข็งแรงด้วยนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยนะคะ อ่ะ ใครสนใจ ใครที่ยังไม่รู้จัก Reserve นะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะขอข้อมูลกับการเพิ่มเติมได้นะคะ อืม แล้วก็ ตอนนี้การก็มาช่วยธุรกิจในครอบครัวนะ ก็จะเป็นธุรกิจทำเสื้อผ้านั่นเองนะคะทำเสื้อผ้าตัวเนี้ยเราจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือรับตัดเย็บสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทำเสื้อผ้าส่งสำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆที่ ยังมีทุนไม่เยอะที่ไม่สามารถที่จะบอกว่า มีทุนเยอะๆที่จะมาสร้างแบรนด์อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะมารับเสื้อผ้านะคะจากโรงงานของเรานะคะ เอาไปสร้างธุรกิจนะคะ สร้างรายได้เพิ่มนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบว่า ทั่วทั่วไปนะ ก็จะมีแบบว่าอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ที่ พี่สะใภ้การอ่ะ แกทำออกมานะคะ เพราะว่า อันเนี้ยใส่ได้ทั้งเขาเรียกว่านะใส่ได้ทั้งทำงานนะคะ แล้วก็ใส่ได้ทั้งอยู่บ้านนะคะ ไปเที่ยวก็ใส่ได้นะคะก็นี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นผ้าที่ไม่ร้อนนะคะ เหมาะกับบ้านเราเนาะ แล้วก็จะมีชุดเดรสด้วยนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะคะ เสื้อผ้าเด็กนี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ หรือว่าก็ส่งไปให้หลานๆใส่เนาะ เออหลานๆก็ช่วยเป็นแบบให้อะไรเงี้ย อืม อันนั้นแหละก็คือสิ่งที่การทำนะคะ ทีนี้การจะมาคุยในเรื่องของอ่า การสร้างรายได้ การหา การหารายได้เพิ่มนะคะ จากงานที่ทำ จากธุรกิจที่ทำอยู่แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีธุรกิจตัวเดียวที่สร้างรายได้ให้กับเรานะคะ ถ้าสร้างรายได้เยอะก็โอเค เราก็จะไม่มีผลกระทบกับวิกฤตนะคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย แล้วงานที่เราทำหรือธุรกิจที่เราทำยอดขายตกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่างานที่เราทำก็ มีแบบว่า ให้ให้คนลาออกจากบริษัทอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราอาจจะเจอผลกระทบกับตัวเราเองนะคะ ที่บอกว่าเฮ้ย เราอาจจะแบบได้ลดได้ลดเงินเดือนลงอะไรเงี้ย แล้วถ้าต้องการที่จะหารายได้เพิ่ม สร้างรายได้เสริมนะคะ การก็แนะนำที่ว่า มาสามารถเป็นเขาเรียกนะแม่ค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าทำธุรกิจเสื้อผ้าเสริมก็ได้นะคะ ลงทุนขั้นต่ำ <coughs> ขอโทษนะคะ ลงทุนขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ารับเสื้อผ้าไปขายอะไรเงี้ย ทุนน้อยๆอะไรเงี้ย เพื่อที่จะหารายได้ เพิ่มให้กับครอบครัวอะไรเงี้ย หาค่าขนมให้กับลูกๆอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะมารับเสื้อผ้าส่งนะคะ จากการได้นะคะ จากโรงงานได้อะไรเงี้ย หรือถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีทุนที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเอง แล้วต้องการหาโรงงานผลิตนะคะ ก็มามาปรึกษากันได้ ก็สามารถมาปรึกษากันได้ว่าเออจะทำคอลเลกชันแบบนี้ ทำเสื้อผ้าสไตล์นี้อะไรเงี้ย ราคาตัดเย็บอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การก็จะช่วยในเรื่องของคิดราคาต้นทุน ในการผลิตนะคะ แล้วก็ราคาขายอะไรแบบนี้นะคะอ่ะ การก็มาบอกคร่าวๆนะคะ ให้กับทุกคนทุกคนเข้าใจนะคะว่าการทำอะไรบ้างนะคะ เห็นการทำงานเยอะใช่ไหม ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละคือสิ่งที่การทำนะคะ ธุรกิจเสื้อผ้านี่เป็นเป็นธุรกิจของครอบครัวนะคะ พี่ชายกับพี่สะใภ้ก็ทำมาร่วม ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ การแค่ไม่ได้บอกใครแค่นั้นเอง บางคนก็ทราบ บางคนก็ไม่ทราบเนาะ แล้วก็เรือยอชต์ก็ทำนะคะ Property ก็ทำนะคะ มังกี้ดีว่าก็ยังทำอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจนะคะ อาหารเสริมก็ทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ลิงก์กันในในในความคิดเห็นของการนะ ธุรกิจที่การทำเนี่ยมันเป็นทุกอย่างที่มันลิงก์กัน มันสามารถที่จะไปด้วยกันได้ เราสามารถที่จะทำได้ เราสามารถที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวเราได้อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้การก็ขอฝากด้วยนะคะ ตัวเสื้อผ้านะคะที่จะเป็นเสื้อผ้าส่งนะคะ ถ้าพี่ๆคุณแม่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ ต้องการที่จะสร้างรายได้เสริมนะคะ เอาเสื้อผ้าไปสร้างแบรนด์ของตัวเองก็สามารถมาคุยกับการได้นะ มีทุนเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะคุยกันได้นะคะ แล้วก็การก็ขอขอฝากนะคะ อาหารเสริมของการด้วยนะคะ มีทั้งคอลลาเจนนะคะ มีทั้ง superfruit นะคะแล้วก็มีในเรื่องของลดน้ำหนักลดไขมันด้วยนะคะอ่าแล้วก็มีครีมด้วยนะไอครีมตัวนี้ก็บอกว่าแนะนำมากที่สุดเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากใช้เทคโนโลยีสเต็มเซลล์นะคะอ่ามีแอบขายของเล็กๆน้อยๆ <laughs> เพราะว่ามันเป็นธุรกิจของการเองนะคะแล้วก็การก็ขอฝากนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ทำธุรกิจอยู่นะคะหรือว่าอยากที่จะก้าวเข้ามาทำธุรกิจนะคะค่อยๆศึกษานะคะว่าเราอยากจะทำอะไรนะคะค่อยๆศึกษานะคะอย่ารีบร้อนถ้าเราตัดสินใจแล้วนะคะก็ให้ตั้งใจทำนะคะอย่างน้อยทำสักปีสองปีนะคะทำให้รู้ว่า ธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันสร้างรายได้ได้ไหมนะคะถ้ายิ่งอยู่นานกำไรมันก็ยิ่งได้นานนะคะโอเคค่ะการก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะที่ทำธุรกิจอยู่หรือตั้งใจที่จะอยากที่จะทำอะไรอยู่นะคะตั้งใจอยากจะหารายได้เสริมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะถ้าอยากได้ข้อมูลหรืออยากมาปรึกษาในเรื่องการทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะปรึกษากันได้นะคะโอเคค่ะวันนี้การก็ขอไปก่อนเนาะทุกคนก็อาจจะนอนแล้วอะไรเงี้ยมาดึกนิดนึงนะคะช่วงนี้ก็งานก็เยอะนิดนึงนะคะก็การขอฝากนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะธุรกิจเสื้อผ้านะคะส่งออกนะคะราคาส่งนะคะใครอยากทำธุรกิจส่งออกก็เกี่ยวกับเสื้อผ้าก็สามารถมาคุยกันได้นะจ๊ะโอเคค่ะงั้นการก็ขอไปก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีตื่นมาได้เงินล้านกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ